สวัสดีจ้าทุกคน แม่อ้อยพาทุกคนมาเบิงแปลงบกบวบจ้า แปลงบกบวบกำลังงามเลยจ้ะ ส่วนข้างล่างนี่ก็จะปลูก ฟักทองจ้า นี่จ้ะ กำลังออกหมากออกผลเลยจ้ะ ปลูกมีแตงโมพร้อมเลยจ้ะทุกคน โอ้ย แต่ซ่อนคัก นี่ อันนี้จะเป็นเครือแตงโมจ้ะทุกคน ปลูกไว้ข้างล่าง ส่วนด้านบน ส่วนด้านบนนี่ก็จะเป็น บวบหอมจ้า อันนี้เพิ่น จง ไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้ะทุกคน ลูกที่ใหญ่แล้วเนาะ บ้านแม่อ้อยอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะ จ้ะ บวบนี่ก็ลวกกินกับ แจ่วกินกับป่นกะแซ่บเนาะแล้วก็ แกงใส่หน่อไม้กะแซ่บจ้ะแล้วก็เอาไปผัดก็ได้จ้ะ หน่วยกำลังงามเลยจ้าทุกคน อันนี้ก็พอเก็บแล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้ยังบ่พอเก็บจ้ะ นี่อันนี้เก็บไว้มาเฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้ะทุกคน ส่วนด้านล่างเพิ่นก็จะปลูก ฟักทองนำจ้าพุ่นน่ะ หน่วยกำลังงามเลยจ้ะ แถวบ้านแม่อ้อยก็จะเฮ็ดเกษตรแบบนี้แหละจ้ะ หลังจากที่เก็บเกี่ยว ข้าวออกแล้วเนาะ นี่ก็จะมาปลูกบวบ ปลูกฟักทอง ปลูกแตงโมจ้ะในไร่นาเนาะ ถึงเวลาเกี่ยวข้าวก็จะ รื้อแปลง เพื่อ เฮ็ดข้าวจ้ะ เพื่อปลูกข้าว แม่อ้อยพาย่างไปเบิ่งทางพี่จ้ะ ด้านล่างนี่ก็จะเป็นแตงโม นี่จ้ะ นี่ นี่เป็นเครือแตงโมจ้ะทุกคน เพิ่น จงให้ บวบแก่เพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์เนาะ เราก็จะได้มีบวบปลูกเรื่อยๆจ้ะบ่ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ดูเนาะ ลูกนี่งามคักจ้ะทุกคน นี่จ้ะ นี่ก็พ่อเก็บแล้วเด้จ้ะทุกคน ลูกซ้ำนี่พ่อเก็บแล้วเนาะ บวบนี่ใหญ่เร็วจ้ะแป๊บเดียวก็แป๊บเดียวก็ใหญ่เนาะ นี่ก็ บวบหอมเอาไปพัดก็แซ่บจ้ะทุกคน ผัดใส่ไข่ใส่หมูก็ใส่แกงหน่อไม้ก็แซ่บจ้ะ ลวกกินกับป่นกับแจ่วก็แห้งแซ่บจ้ะทุกคน จ้าขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า